หลังจากนะครับที่เราเล่นกับบอทมาเยอะนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาเล่นกับคนดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ผมได้ไปทำการนะครับ ทำตามหลายๆที่คอมเมนต์บอกนะครับผมว่า มันจะโดดหัวมันจะยิงหัวนะครับผม นี่ผมก็ได้ลองเล่นมามันก็โอเคขึ้นนะครับผม นะครับผมมันโอเคนะครับผมมันโอเคนะครับผม
Double kill.
แต่ที่แบบไปปรับมาไปทำตามที่คอมเมนต์มานะผมก็ว่าโอเคขึ้นนะครับผม ทำให้แบบเราเล่นแบบแรงเราแบบ สูงขึ้นนะครับ จะเล่นสนุกขึ้นนะครับผมไปเล่นกับใครมันก็จะสนุกนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ตายเร็วแบบเหมือนแต่ก่อนนะครับผม สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบก็คือบั๊กนะครับผมบั๊กมันเยอะมากอะ บางทีเราแบบเราต้องมาหลบบั๊กอะไรด้วยประมาณนี้มันก็รู้สึกแบบ ไม่โอเคนะครับผม ถ้าแบบเป้าโดนอะไรประมาณนี้แต่ว่าแบบยิงออกไปแล้วก็แบบโดนบั๊กอะไรประมาณนี้ออกมาแบบ หลายๆเส้นนะครับผมก็ มันไม่ใช่ว่ามันก็เล่นได้ครับแต่มันก็มีหงุดหงิดบ้างนะครับผม สำหรับผมนะคนอื่นไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่านะผม นี่เช่นแบบนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ คือแบบไปซ้ายไม่ได้เลย นะครับ ผมต้องหลบก่อนนะอุ้ย <laughs> หลังเข้าครับ เอาไว้อย่างนั้น แต่ว่าบางทีบั๊กก็คือเรามองเห็นเขานะครับผมเรายิงเขาได้นะครับโอ้เรายิงเขาไม่ได้นะครับ บั๊กก็คือเราเวลาเราเห็นตัวเขาครับแต่เราไม่สามารถยิงเขาได้แต่เขาสามารถยิงเราได้นะครับ ยิงไปติดบั๊กทุกตลอดประมาณนี้ทั้งที่เป้ามันตรงแล้วผม
First blood.
มันก็ทำให้แบบหงุดหงิดบ้างนะผมสำหรับผมนะครับ
Double kill.
ทีมนี้ผมว่ามันเขาเรียกว่าไงว่ามันเล่นใกล้หรือเปล่า ถ้ามันไปชิดตัวเราได้ก็คือจบเลยนะพวกนี้จะแบบปืน ยัดอย่างเดียวนะพวกนี้ สายยัดนะครับ ไม่สามารถใช้ skill ในขณะนี้ได้อันนี้มัน skill อะไรวะ มันต้องแบบโดนยิงกันละ นะครับผม <laughs> แต่น้องหลายคนก็บอกให้แบบสับเร็วๆแล้วผมก็พยายามอยู่นะว่า สับเร็วแต่มันสับไม่ได้จริงๆนะผม น็อกหนึ่งนะครับ พอไปได้นะพอไปได้
Hit him with senses shockwave.
First blood.
พวกนี้ถ้าเล่นไกลคือจบเลยนะผม เพราะว่าเขาถนัดแบบ เล่นใกล้มากกว่า
Help me. Thanks.
ต้องดูช่วยเพื่อนนะครับ
Help me. Double kill.
โอ้โหไม่ได้นะครับผม โอ้โห
Triple kill.
โดนเฉยเลย แล้วเมื่อกี้ยิงโดนได้ไงเนี่ยงงเหมือนกันนะครับไอวอลตั้งเต็มตัวขนาดนั้นไม่รู้ว่ายิงมาจากไหนเนี่ย อ๋อต้องยิงอันนี้
Hit him with senses shockwave.
Help me.
โอ้ยไม่โดนนะครับเมื่อกี้ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมนะแต่เราต้องไปรีเพย์ภาพช้านะว่าผมยิงไม่โดนหรือมันบั๊กนะครับ
First blood.
ส่วนมากแบบบั๊กมันจะเยอะสำหรับผมนะเพราะว่า ถ้าใครที่แบบเล่น PUBG มาก่อนนะครับมันจะรู้อ่ะใช่ครับ PUBG ถ้าโดนถ้าแบบเป้าโดนก็คือโดนแต่ว่าถ้าเป็น Free Fire มันก็ อย่างนี้ครับมันทำให้แบบเรารู้สึกหงุดหงิดนะครับผม ทุกคนก็อาจจะเห็นผมลงคลิป PUBG บ้างเพราะผมก็เปลี่ยนกันเล่นนะผมเพราะบางทีผมเล่นอันนี้แล้วบางทีมันก็หงุดหงิดไงครับผมบางที